สวัสดีครับต้อนรับสู่ธุรกิจพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ ปลานิลหมันน้ำก่อยนะครับความเค็มตอนนี้เราปรับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ พี พี ที นะท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันไซส์สองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ทำใหญ่สุดไม่เกินห้านิ้วนะครับที่เราส่งให้กับลูกค้านะครับ ดูตรงนี้บ้างครับเนี่ยถ่ายตรงนี้อ่า ดูกันชัดๆนะครับ ไซส์สวยนะครับแข็งแรงมากนะครับ เป็นอันนี้สองนิ้วกว่าครับใกล้ๆสองนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านนะมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะครับกับทาง เพชรพันอ่าพันปลาฟาร์มนะครับ อยู่สมุทรสงครามครับ มีจำหน่ายทุกเดือนนะครับติดต่อพูดคุยกันได้นะครับสายพันธุ์ปลานิลหมันน้ำจืดน้ำก่อยน้ำเค็มนะครับบริการ มีบริการทุกเดือนเลยนะครับติดต่อกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับ กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากไว้ด้วยละกันขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันโดยมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ